สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอทเด็ดEURO กับผม CHAMP พีรพล คุณผู้ชมครับ คุณภาพคน คุณภาพสังคม สามารถตัดสินได้จากนักกีฬาและก็แฟนบอลครับ เพราะในการแข่งขันกีฬาที่เข้มข้นมนุษย์ก็จะแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ซึ่งแน่นอนครับนี่เป็นจุดที่ประเทศที่กำลังพัฒนา สามารถจะเลียนแบบได้จากชาวอเมริกันและก็ European อย่างนัดล่าสุดนะครับที่แมนซิตี้เล่นกับทางด้าน Queen's Park Rangers นั้นทางด้านของโจอี้บาร์ตันนะครับโดนใบแดงเพราะไปศอกหน้าของทางด้านเตเวส หลังจากที่กรรมการไล่ออกไปแล้วนะฮะยังมีไปแถมเข่าใส่กุล แล้วก็มีการจะเอาหัวไปโขกทางด้านคอมพานีอีก ผู้เล่นแมนซิตี้แต่ละคนโกรธแค่ไหนก็ไม่มีใครใช้อารมณ์เต็มที่ก็เอาแค่อกไปปะทะกันนะครับไม่มีการตะลุมบอลหรืออะไร แฟนบอลเองก็ปล่อยให้กรรมการตัดสินแล้วก็ยอมรับในคำตัดสินนะครับตรงนี้แหละครับสำคัญเพราะถ้าเกิดเราถืออารมณ์เป็นใหญ่ นักกีฬาก็อาจจะตะลุมบอลกันกลางสนาม แฟนฟุตบอลก็อาจจะไปล้อมรถของทีมคู่แข่ง ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือสปิริตของนักกีฬาและแฟนบอลครับ ชาติที่ขึ้นชื่อว่าเชียร์อย่างมีสปิริตและหนึ่งในประเทศที่ว่ากันว่ามีแฟนบอลดีที่สุด นี่คือสวีเดน ปกติถ้าเกิดทีมต้องไปแข่งนอกประเทศ ถ้าเกิดสนามณประเทศนั้นจุได้เป็นหมื่น ถ้าแฟนบอลทีมเราไปเป็นพันก็สุดยอดแล้ว แต่สวีเดนครับ ต้องไปแข่งนอกประเทศสนามที่ประเทศนั้นจุหลักหมื่น เขาไปเป็นแสนฮะ แฟนบอล Swedish ถือคติ Go Sweden being in good spirits is what does the trick สู้เขาสวีเดน อาวุธลับของเราคือกำลังใจที่ดีเยี่ยม เลือดรักชาติของพวกเขาไม่เคยแพ้ใคร บอลโลก สองพันหก ซึ่งจัดที่ประเทศเยอรมนี ในเกมที่สวีเดนแข่งกับปารากวัย สนามนั้นจุได้ เจ็ดหมื่นสองพัน คน แต่นัดนี้มีแฟนบอล Swedish เดินทางมาที่เยอรมนีถึง หนึ่งแสน คน ห้าหมื่น อยู่ในสนาม อีก ห้าหมื่น ให้กำลังใจอยู่นอกสนาม มากันอย่างกับกองทัพ เชียร์สุดใจไม่เคยมีเรื่องกับใคร ได้ใจได้ใจเอาไปเลยพี่ ส่วนนักบอลของสวีเดนที่เป็นซุปตานั้นหลายคนบอกว่าถ้าเกิดเขาฮอตไม่มีทางที่คุณจะจับเขาอยู่สลาตัน อิบราฮิโมวิชตลอดชีวิตซัดไป สองร้อยหกสิบเก้า ประตู แต่วันนี้ผมนั่งดูเกือบทุกลูก แล้วคัดมันเน้นๆ เพื่อแฟนๆชอทเด็ดEURO ห้า ลูกที่สวยที่สุดเตรียมตัวพูด Oh my god สมัยเป็นวัยรุ่นสลาตันอยู่กับ อาแอ็กซ์ สี่ ปี และทุกคนยังจำลูกมหัศจรรย์ที่ยิง เอ็น เอ ซี เบรดาได้ แม่น
Ibrahimovic houdt Mendes da Silva weg bij de bal.
แข็งแกร่ง
En heeft hem nu zelf.
หลบหนึ่ง จังหวะ
Ibrahimovic.
สอง
Van het linkerbeen weer naar rechts, toch links.
สาม สี่ ห้า
Ibrahimovic.
หก จังหวะ ว้าว
Oh ja.
ลูกนี้ถูกโหวตให้ เป็นประตูแห่งปีสองพัน
De paas over de bal en de verdediging van
สี่ หลังจากนั้นสลาตันย้ายมาค้าแข่งในลีกอิตาเลียนกับยูเวนตุสแล้วยิงไกลโหดแบบนี้ การตอกส้นส่งบอลให้เพื่อนก็ถือว่ายาก แต่การตอกส้นยิงประตูมันต้องเทพเท่านั้น สลาตันจัดไป สมัยที่อยู่กับอินเตอร์มิลานนัดเจอโบโลญญา ชอทเด็ดนี้ได้รางวัลประตูแห่งปี Goal of the Year ตามคาด สลาตันย้ายไปบาร์เซโลนาในปี สองพันเก้า และเขาก็พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่ากองหน้าที่ครบเครื่องต้องทำได้หมด ทั้งยิง มง หรือแม้กระทั่งฟรีคิก ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ ทีมปัจจุบันช่างเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเขาเหลือเกิน ปีศาจสลาตัน ตีลังกาซัดให้ปีศาจแดงดำ เอซีมิลาน ส่วนอนาคตนั้น โจเซ่ มูรินโญ่อยากดึงไปร่วมทัพเรอัลมาดริดถึงขนาดโทรไปหาสลาตันว่าอยากมาป่ะ ถ้าอยากบอกมา แล้วคุณอยู่เฉยๆ ผมจะไปสอยตัวคุณมาเอง และทั้งหมดนี่คือสวีเดน พรุ่งนี้พบกับผมและชอทเด็ดEURO ได้ใหม่ สวัสดีครับ